ับสบายดีตอนเศร้าเนาะทุกคนเ uh huh. มื่อนี้มาพบกับทวงบาลาเส้นเก่าเส้นเคย มี้เราจะไปจ้างไปจ้างส่วนจีนเนาะทุกคนทาหนังใรไปกับเป็นเนาะจ้างส่วนจีนนี่สวนมกแตงโมทุกคนตอนเศร้านะนี่เราก็นาเที่ยงเราก็มีการวางท่อเนาะทุกคนวางท่อหน่อย หลังจากเขาวางท่อแล้วเขาจะญญาาปูแผ่นยางป๊กหลังจากนั้นเขาจะเอาอนนาณาต้นมะมูมะปูกมะคุนเดนี้การอ,อยู่ในการวางท่อเนาะเดี๋อวนี้อยู่ในระหวา่างการเกะโกงนค่ณนี่ เก็บีเดียวตัวน้อยเสรจแล้วต่อมานเานเาะออกมาซุคตัวเขาปีนันสะดวกสบายเนาะดีเดีย ไอ้ตัวนี่าจ,จะโตนะทุกคนตพวาะวพอ,จจตอ,ตอมันสะุดแล้วไอจโตตัวไหมับพอหมดเลยโตตัวไหมมีวิธีการตัวทอจะมีคอตอัวสะดวกสบายง่ายไ,ได้ เรียบร้อยเรียบร้อยเด้อกันต่อธนเดี๋ยวนี้ก็ปีนเลยป้นป้นเฮ้ยขูปินปน,นะพลอดนี่เลยอ้ยลงเหอ ดึงทอดเรดียบร้อยแล้วเนาะค่ะเอาทอตัวนี้เนาะทุกคนวางใส่มันครึ่งครึ่งกลางเียวเทียวจะเห็ดนานเนาะทุกคนหลังจากนั้นแล้วก็เาจะมาปูแผ่นยางนะทุกคนปูแผ่นยางเนี่ยจะเอาดินนะเอาดินทับใส่เนาะ อาณยญานฟาลมมาจะพัดปิ้วนะทุกคนะว่าเป็นท่อหน่อยเนาะเบาเนาะทุกคนนี่น้นองสายสองคนการวางทอ่อเขามีสองจุ่มนีน่จุที่นี่สองมานะจุที่หนึ่องอยู่ทางนี้นะทุกคน tui tui ru tết mai lạc cái đừng quang เดี๋ยวนี้ก็เป็นช่วงตอนซวยนะทุกคนในผู้คนเต็มเลยเดือฮอนเด๋ยนนี้นะปะอาถอาจะหลากทอไปมันเดิมมันเคยเนาะทุกคน ฮอนอลีลากทอไปนะทุกคนยาวทุกคนจำเทียงซาลีพ่อเนาะเมื่อยบ่ออ่าบ่เมื่อยเนาะเมื่อยก็สู้เนาะทุกคน มีแต่ส wow, <ibility> ู้ต wow. <ible uteur> ่อไปแล้วว้าวเปลี <Duncan>: <S 2> <S 2> <S 2> <Hole Squid> ่ยนกันหลากกันหนังแล้วนะครับเมื่อยพอยาวบนเที่ยวย่างไปมันก็ใกล้ตืบเลยลอยลอยแมททุกคนระยห่างจากบนห้างนั่ง หลักไปจำเส้นทางนละร้อยเมตรเนาะจากหน่อยจากไทยทุกคนเบิ่อเดี๋ยวนี้ยังอยู่ระวังการหลากท่อนะนี่จะเป็นเทียงซาลีเขาเนาะจะเอาซาลีปะอยู่ในนี่นะคน ขอเส้นทางแล้วเดี๋ยวนี้นะปอ้โทคูเห็นบอกสองคนนังอองต้องเีง้เขาจะปะประมาณนี้เนาะจมประมาณนี้เนาะทุกคนจงไว้พราหลากมันจะยืดเนาะมันเป็นยางเาจะเอาหินิดเต้งเห็นมันหดตตัวเนาะสัน่น โอ้โหไก่เติาทเด่นนี่ก็ย่างไปสำรวจบอดด้บอดด้อยู่ข้างกลางแถวนะกร็ดึงมาแบบนี้เนาะเอาดินปกเนาะน,นี่คือแบบนี้มันต้องเอาบางซื่อเนาะอันนี้นะอ้าว ย้อนความลำบากทุกคนเอ้ยจงมาตักเล็ดตักฝนเรื่องนี้เมื่อยหลายเด้อ